ในออนไลน์มีเศรษฐีผมไม่ต้องบอกไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าใคร นะไม่รู้ว่าท่านพูดจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันมีข่าวออกมานะ บอกว่าท้า ไอ้เครื่องรางของขลังอะไรต่างๆอะไรที่บอกว่าเหนียวเนี่ยนะที่พระเสกแล้วบอกว่าเหนียวเนี่ย นะเขาบอกว่าขอทดสอบขอทดลองนะจะให้เงิน นะถ้าไม่ท่านเหนียวจริงจะให้เงิน ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า จริงๆนะครับว่า พระท่านทำออกมาหรือท่านเสกออกมาหรือเกจิรุ่นเก่าเสกมาท่านไม่ได้เสกเพื่อเหนียวนะครับ ท่านไม่ได้เสกเพื่อเพื่ออยู่ยงคงกระพันนะฮะ แล้วท่านก็ไม่ได้บอกด้วยนะ ไม่มีเกจิองค์ไหนบอกเลยนะว่าเสกมาแล้วยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าหรืออยู่ยงคงกระพันอะไรต่างๆท่านไม่ได้พูดนะ มันเป็นประสบการณ์ที่คนเขาไปเจอแล้วเขาก็บอก มันไม่มีหรอกที่ท่านมาพูดบอกว่ามันเหนียวมันยิงไม่เข้าหรืออะไรไม่เข้า นี่ท่านมาคุยกันเองพูดกันเองแล้วก็บอกว่าตอนนี้มีการสร้างความงมงาย อย่างมากมาย นะบอกว่าวัตถุมงคลต่างๆที่ทำขึ้นมานะยิงไม่เข้าฟันไม่ออกเหนียวลองมาดูหน่อยมะว่ามันจะเหนียวจริงไหม นะถ้าเหนียวจริง นะเอาตังไปเท่านู้นเท่านี้ นั่นผมบอกว่า ของพวกนี้มันไม่ได้เอามาลองนะครับ เขาไม่ได้ทำมาให้ลองครับเขาทำมาให้ใช้ ใช้ด้านไหนครับ เขาเอามาใช้ด้านไหน เขาไม่ได้ใช้ด้านคงกระพันชาตรี เขาไม่ได้ใช้ด้านยิงแทงไม่เข้า เขามาใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ให้มีความมั่นใจ ให้มีขวัญกำลังใจท่านแปลตรงนี้ให้ออกก่อน ท่านเอาจุดประสงค์หลักที่เขาทำออกมาเนี่ยก่อน ไม่ใช่ว่าจุดประสงค์หลักเขาทำมาเพื่อเอาไว้เหนียว เอาไว้ยิงแทงไม่เข้าเขาไม่ได้บอกอย่างนั้น เขาทำมาเนี่ยจุดประสงค์หลักเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ท่านแปลความตรงนี้ให้ได้ก่อนไม่ใช่ว่าท่านนะไปนะไปนะไปบอกกล่าวแล้วโจมตีเขาอย่างนั้นน่ะ ไม่มีหรอกครับ นะผมไม่เห็นเลยว่าท่านหรือหรือยืนยันได้ว่าเกจิองค์ไหนบอกอ่ะ เกจิองค์ไหนบอกว่าเสกออกมาแล้วของฉันเหนียวนะของฉันยิงฟันไม่เข้าอ่ะ ท่านไม่ได้ค่อยพูดอย่างนั้นหรอก ไม่มีเกจิองค์ไหนพูด คือท่านอยากจะให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ได้ไปแล้วก็อยู่ในคุณงามความดี บางคนได้ไปเนี่ยมันบางคนเนี่ยนะครับเขา บางคนเขาไม่กล้า นะไม่กล้าแล้วก็กล้ากลัวๆนะจะลงทุนอะไรก็กล้ากลัวๆนะครับ นะอย่างโหตัวเองเนี่ยเก่ง นะมีความคิดความอ่านดีอะไรดีแต่ว่าเงินทุนไม่มี นะแต่จะลงทุนแล้วมันก็กล้ากล้ากลัวๆทุนจะหายหรือเปล่า นะกำไรจะมีหรือเปล่าก็เลยไปปรึกษาพระ นะเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยน่าจะลงทุนมันจะได้หรือไม่ได้ยังไงพระท่านก็ นะท่านก็มอบวัตถุมงคลให้เป็นขวัญกำลังใจ นะพอได้ขวัญกำลังใจมาเขาก็เอาละ นะอย่างนี้ลงทุนได้ นะกล้าพอลงทุนแล้วมันได้ไง ลงทุนแล้วมันได้คือเป็นขวัญกำลังใจทำให้เรามีขวัญกำลังใจดีมากขึ้นเอาพระไปไว้ที่สำนักงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจไม่ใช่ว่ายิงแทงไม่เข้าผมบอกว่าอย่าไปแปลความหมายกันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มาบอกว่าสร้างความงมงายสร้างความงมงายก็คุณไปแปลความหมายกันอย่างนั้นมันก็สร้างความงมงายอะสิ คุณแปลให้มันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสิ คุณพยายามจะมาโจมตีเขาอะนะคุณไปโจมตีไอ้พวกที่พูดจริงๆสินะใครที่เขาทำออกมาจริงๆแล้วบอกว่ามัน นะยิงแทงไม่เข้านี่คุณไปท้าพวกนั้นเขา อย่าไปท้าของเกจิอาจารย์ต่างๆท่านไปท้าคนที่เขาทำออกมา ใครเขาทำออกมานะไม่ว่าจะเป็นฆราวาสขมังเวทหรือใครต่อใครถ้าเขาทำออกมาแล้วเขาบอกว่าเอาไปลองได้ นะยิงฟันไม่เข้าเอออันนั้นค่อยว่ากันไปหน่อย นะแต่ถ้าเป็นของเกจิเก่าๆมาแล้วเขาบอกว่ามันมีนะมันเหนียวมันยิงแทงท่านไม่ได้พูด ไอ้คนที่ไปได้มาเนี่ยเขาพูดเขาพูดเพื่ออะไรบางคนพูดเพื่อจะขายของ บางคนพูดเพื่อจะประกอบการขายของ เขาจะขายของเขาเขาก็เล่าประสบการณ์ เนี่ย นะเนี่ยคนเอาไปใช้แล้วเขายิงแทงไม่เข้าใช้แล้วยังเป็นอย่างนู้นนี่เขาเล่าประสบการณ์ เขาไม่ได้บอกที่มาจริงๆนะ ที่มาจริงๆของพระว่าพระท่านเสกแล้วเหนียวเสกแล้วยิงแทงไม่เข้าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นประสบการณ์ถ้าออกมาจากต้นตอท่านลองไปหาก่อนนะครับถ้ามีคำออกมาจากต้นตอที่เขาเสกเนี่ยค่อยว่าหน่อย ถ้าพระองค์นั้นเสกแล้วบอกว่าเหนียวยิงแทงไม่เข้านะค่อยว่าแต่ว่าถ้าพระองค์นั้นเสกแล้วแล้วมันมีการมาบอกกล่าวกันที่หลังว่ามีประสบการณ์ยิงแทงไม่เข้ามันก็ไม่ใช่เรื่องของพระนะครับ เมื่อไม่ใช่เรื่องของพระเนี่ยแล้วท่านจะมาบอกว่านะพระทำวัตถุมงคลออกมาสร้างความงมงายนะมามีประสบการณ์ยิงแทงไม่เข้ามันเป็นประสบการณ์ของตัวบุคคล แล้วการมีประสบการณ์ของตัวบุคคลก็ไม่ใช่ทุกคน เพราะว่าการยิงแทงไม่เข้าหรือไม่ตายหรืออะไรยังไงเนี่ยมันไม่ใช่พระอย่างเดียว มันมีบาปมีเวรมีกรรมมีบุญ อะไรที่เขาทำมาด้วยมันเสริมส่งกัน มันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแขวนพระเหนียวแล้วไม่ตายนะไม่เป็นอะไรนะบางคนดวงเขาถึงคาด ถึงจะมีพระดีๆเขาก็ตาย แต่ถ้าดวงเขาไม่ถึงคาดเนี่ยได้ได้วัตถุมงคลดีๆไปพกติดตัวเขาอาจจะรอดก็ได้ เขาอาจจะหนังเหนียวขึ้นมาก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าไปเอาเรื่องนี้มาโจมตีกันหน่อยเลยผมเห็นแล้วท่านไปพูดในลักษณะที่ นะแบบว่ามาโจมตีกันนะครับ นะท่านก็ดูว่าเดี๋ยวนี้วัตถุมงคลเก่าๆเขาก็เล่น เขาก็ไม่ได้เล่นเป็นว่าพุทธคุณเหนียวไม่เหนียวนะ เขาเล่นในความนิยมว่ามันหายาก ราคามันถึงแพงแล้วเขานิยมกันอย่างนั้น ท่านเคยเห็นไหมว่า สมเด็จวัดระฆังเหนียวไหมผมถามท่านหน่อยสิว่าพระสมเด็จวัดระฆังเหนียวไหม ถ้าสมเด็จวัดระฆังเหนียวจริง ทำไมคนที่เขาร่ำรวยร่ำรวยเขาไม่แขวนเล่า ทำไมคนที่เขามีตังร่ำรวยร่ำรวยทำไมเขาไม่แขวนเขาไปเก็บไว้ในธนาคารทำไม ท่านรู้ไหมว่าคนที่เขาเช่าไปเนี่ยเขาไม่แขวนนะ เขาเอาไปเก็บไว้ในธนาคาร และไอ้คนที่คนที่ขายพระสมเด็จที่ขายพระเหนียวเหนียวเนี่ย ถามว่าเซียนดังๆแขวนไหมไม่ได้แขวนนะ เขาไม่ได้ว่าแขวนพระสมเด็จวัดระฆังมาเดินโชว์เขาไม่ได้แขวนนะเขาเก็บไว้ขาย ของมันแพงของหายากเขาก็เก็บนะเก็บไว้ในเซฟอย่างดีผมไม่เห็นเขาเอาพุทธคุณมาป้องกันตัวเองเลย เพราะบางทีเขาไม่ได้เล่นพุทธคุณคุณเข้าใจไหมล่ะ นี่เขาบอกว่าโอ้โหพระดังๆไปคุมธนาคารหมดเลยตอนนี้ น่าไปอยู่ในเซฟธนาคารหมดเลย นะไม่ได้มาคุมคนที่เขาที่เขาซื้อไว้เขาเช่าไว้เลยไปคุมธนาคารทั้งหมดเอาไปฝาก ธนาคารไว้ เห็นไหมว่าเขาบางทีเขาก็ไม่ได้เล่น พระ ในเรื่องอยากจะได้พุทธคุณนะ เพราะในปัจจุบันเขาเล่นเรื่องการซื้อขายเขาเล่นมูลค่า แล้วเขาก็ไม่ได้เล่นแบบ นะต้องการมาเหนียวไม่เหนียวอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับนั้นผมบอกว่าบางทีเนี่ย ท่านก็ตั้งป้อมกันโจมตีกันเกินไป นะแล้วก็พยายามนะใช่สิท่านไม่ได้ชอบวัตถุมงคลนี่ นะท่านมีอย่างอื่นที่ทำให้ท่านมีเงินมีทองได้ไม่จำเป็นจะต้องมีวัตถุมงคลใช่ไหม คือคือถ้าคนไม่ได้อยู่วงการนี้ยังไงเขาก็ไม่ชอบ นะคนชอบคือคนที่เขาอยู่วงการแล้วเขาเขาเข้ามาเล่นสะสมเขาก็ชอบคนนอกวงการเขาก็ไม่ชอบ มันก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไม่ชอบเนี่ย นะท่านก็อย่ามาว่ากล่าวเขาเลยนี่มันเป็นนะมันมีการโพสต์กันอยู่ตอนเนี้ย ในลักษณะที่ท้าว่าอันไหนเหนียวเนี่ยมาให้ลองหน่อยแล้วเขาจะจ่ายเงินกันอะไรกันเนี่ยนะ นะผมบอกนะ มันไม่มีอะไรหรอกที่จะไปท้าทายแล้วเหนียวนะ ผมบอกว่ากระจุยหมดแหละ นะกระจุยหมดยิ่งไปท้าเนี่ยนะ ยิ่งไปท้าเนี่ยนะครับถ้าคนไปรับคำท้าผมว่ายังไงก็กระจุย นะท่านจะเอาอะไรล่ะไม่มีเหลือหรอก นะไม่มีเหลือเพราะว่านะวัตถุมงคลที่ช่วยทุกวันเนี้ย ช่วยชัดที่สุดหรือช่วยเรื่องขวัญกำลังใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ มันไม่ใช่ว่าช่วยเรื่องเหนียวไม่เหนียวนะครับ นั้นท่านอย่าเอาโจตรงนี้มาพูดแล้วมาโจมตีกันว่าพระเหนียวไม่เหนียวอะไรอย่างเงี้ยผมบอกไอ้นั่นมันไม่ใช่ นะเพราะว่าพระ คนที่แขวนเนี่ย มันก็ต้องดูคนที่แขวนด้วยนะ นะสมมุติว่าเหนียวเนี่ย เหนียวยังไงอะครับมันเหนียวยังไง นะท่านก็ต้องดูว่าเหนียวยังไงคุณจะทำทำวิธียังไงการเหนียวของคุณน่ะนะคุณรับคำท้าเข้าไปบอกว่า นะเนี่ย พระองค์นี้เหนียวแล้วเขาจะทดลองยังไงแขวนอยู่ที่ตัวคุณแล้วก็จัดการเหรอหรือว่าแขวนที่ที่อะไร นะหรือว่า หรือว่ายิงตรงหรือว่าอะไรยังไง ที่จะแสดงการทดสอบว่าเหนียวได้อะ ผมบอกว่าถ้าแขวนอยู่ที่คน เกิดพระเหนียวแล้วคนคนนั้นเนี่ยจริงๆก็ทำความไม่ดีไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ อดีตชาติก็ไม่ดีทำความไม่ดีไว้ พระถึงพระจะเหนียวยังไงก็ผมว่าก็กระจุยอะแหละ นะก็กระจุย เพราะพระยังไงเนี่ยนะครับเขาบอกว่า นะปกป้อง คนที่ใส่ นะปกป้องคนที่ใส่แต่เวรกรรมต้องปกป้องคนที่ใส่ก่อน นะถ้าเขามีบุญมากๆพระก็ปกป้องง่ายขึ้น แต่ถ้าบุญเขาไม่มี พระจะไปปกป้องยังไงล่ะครับ ก็บุญเขาไม่ได้ทำอ่ะเขาเพิ่งมาแขวนพระนะแล้วก็แขวนพระก็แขวนไปอย่างนั้นนะบางทีก็ไปทำไม่ดีทำอะไรฮะก็ดูบางคนแขวนพระเต็มคอไปโดนลอบยิงตายคาที่เลย ทั้งที่พระในคอก็เหนียวเหนียวทั้งนั้นน่ะ มันก็อาจจะมีเวรกรรมในอดีตชาติหรืออาจจะมีเวรกรรมในชาตินี้ที่เขาแขวนพระ แต่เขาก็ยังทำสิ่งไม่ดีอยู่ นะแล้วก็เอาพระมาแขวนเพื่อจะช่วยก็ช่วยได้ครับ อาจจะรอดตายครั้งนี้ นั่นคือนะอาจจะผ่อนหนักเป็นเบารอดตายครั้งนี้แต่ครั้งหน้าจะรอดหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันไม่ใช่อยู่กับพระอย่างเดียวว่า นะพระเหนียว นะแล้วคนเราจะมาพิสูจน์ยังไงล่ะครับว่าคนไหนนะแขวนพระที่พระเหนียวแล้วคนมันจะไม่มันจะเหนียวไปด้วยอ่ะเพราะคนมันมีไม่เท่ากันไง ตั้งแต่เกิดมาคนก็มีบุญพาไม่เท่ากันอยู่แล้วอะครับอายุคนก็ไม่เท่ากันท่านก็รู้อยู่ ขนาดมีบุญนะ มีบุญเกิดมาดีอะไรมาดีนะอายุน่าจะเป็นร้อยปีแต่ว่าอายุยี่สิบกว่าปีตายแล้ว นะเกิดมาก็รวยอะไรก็ดีหมดอะไรดีหมดยี่สิบกว่าปีตายแล้ว เห็นไหมครับ แล้วเขายังมาเถียงกันอีกนะว่าจริงๆการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยการตายไวคือคนมีบุญการอยู่นานๆคือคนไม่มีบุญเอ้าว่าไปอย่างนั้นอีกนะไอ้นี่ก็พิสูจน์กันลำบากอยู่เหมือนกันแหละว่าถ้าอยู่นานๆแล้วเป็นคนที่ ไม่มีบุญ คนตายเร็วมีบุญผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาก็คงชิงตายกันไปเยอะแล้วนะครับว่าเขาก็อยากจะได้บุญกันนะนั่นเนี่ยการ นะการพูด มาอธิบายความแบบเนี้ยผมบอกนะครับเราเอาความจริงมาคุยกันดีกว่าอย่าเอาคำอย่ามาเล่นคำ นั้นผมบอกว่าการที่จะเหนียวไม่เหนียวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่องค์พระอย่างเดียวไม่ได้อยู่ที่วัตถุมงคลอย่างเดียว มันอยู่ที่คนแขวนด้วย คนแขวนอยู่เนี่ย ถ้าถ้าบุญคุณไม่ไม่มีแล้วนะตัวคุณทำไม่ดีไว้ ยังไงมันก็เข้า ก็ดูที่คนแขวนผ้าดีๆอยู่ในรถรถยังนะบางคนรอดแต่บางคนก็ตายเห็นไหม ทั้งที่พระก็ดีบางคนก็ตายอ่ะ นั่นเนี่ยท่านอย่ามาบอกเลยไอ้ตรงเนี้ยอย่ามาว่ากล่าวกันเลยแล้วตอนนี้มันก็ไม่ได้เล่นกันแค่ว่าพุทธคุณนะพระ เขาเล่นกันด้านพุทธศิลป์เล่นกันด้านความนิยม ก็ดูเนี่ยเขาเช่าสมเด็จวัดระฆังไปเพื่ออะไรกันท่านเห็นไหมนักการเมืองอะ เช่าพระแพงๆบูชาพระแพงๆกันไปทำอะไรท่านเห็นไหม นะท่านก็รู้นี่ นะได้พระแพงๆไปก็เอาไปเข้าธนาคารผมไม่เห็นมีใครใส่ท่านไปดูมีใครใส่ไหมไม่มีหรอกนะแต่พอเวลาแจ้งบัญชีทรัพย์สินมาพระเต็มไปหมดเลย นะพระเต็มไปหมดเลยไอ้นี่ราคาเท่านู้นไอ้นี่ราคาเท่านี้เท่านั้นแต่ถามว่าคุณเล่นพระมาไม่ได้ไม่ได้เล่น คุณซื้อขายพระไหมไม่ได้ซื้อขายแต่ว่ามีพระดังๆไปแสดงบัญชีทรัพย์สินเยอะเลยนะท่านไปดูสินะหลายคนแสดงบัญชีทรัพย์สินมามีพระตั้งหลายองค์ นะบางองค์ราคาแพงซะด้วย ทั้งที่เซียนบอกว่าองค์นี้ไม่น่าจะถึงราคานั้นแต่ว่าพอไปแจ้งบัญชีทรัพย์สินแล้วทำไมราคามันนะราคามันสูง นั้นบอกเลยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นนะเขาเล่นกันหลากหลายมันไม่ใช่เล่นแค่ว่าเหนียวไม่เหนียว นะพุทธคุณเท่านั้นท่านอย่าเอาเรื่องนี้มาโจมตีกันเลยครับ นะเอามาโจมตีกันแล้วก็มาผูกโยง ว่าวงการนี้เป็นวงการงมงายสร้างความงมงายให้กับผู้คนนั้นในปัจจุบันผู้คนเนี่ยงมงายกันมากเละกันหมดแล้วนะในสังคมไทยงมงายกันเยอะแยะมากมาย ท่านเอาอะไรมาเป็นตัววัดนะครับ นะว่าสังคมไทยงมงาย นั้นผมบอกนะครับว่า ถ้าสังคมไทยงมงายสังคมอื่นก็งมงาย มันไม่มีหรอกที่จะไม่งมงายไม่ใช่ว่าพระเครื่องวัตถุมงคลที่มีอยู่เนี่ยที่เราเราเล่นกันอยู่เรา กลายเป็นว่าสังคมงมงาย ผมบอกว่านี่แหละเป็นส่วนดี สังคมมีที่พึ่ง ผมบอกว่าถ้าสังคมไม่มีที่พึ่งเนี่ยโอ้โหยุ่งนะครับ สังคมไทยเนี่ยถ้าไร้ที่พึ่งนะหนักกว่านี้อีกผมจะบอกให้ ทุกวันนี้เขายังมีทางออกนะ แล้วคนกุ้มใจมีทางออกไปรดน้ำมนต์ คนกุ้มทางนะกุ้มใจมีทางออกนะธุรกิจล้มล่มสลายนะไปขอพร ท้าวเวสสุวรรณวัดนู้นวัดนี้ไปขอพรเกจิที่นู่นที่นี่เอาความทุกข์ไปเล่าให้เขาฟัง นะไม่มีที่ระบายนะบางคนบอกว่าโอ้เป็นโรคจิตนี่คุณต้องไปหาหมอจิตเขาก็ไม่อยากไปหาหมอจิต ใครอยากจะไปหาหมอจิตก็เขากุ้มใจเขาไม่ได้เป็นโรคจิตเขากุ้มใจ แต่เขาก็ไล่เขาไปหาหมอโรคจิตอีก จริงๆนะเขาเปิดพื้นฐานก็คือความกุ้มใจไม่มีทางออก ก็เลยต้องหาวิธีทางออก ถ้าทางออกของของคนบางคนมันออกได้นี่มันมีแต่บางคนมันเขาออกไม่ได้เมื่อเขาออกไม่ได้ต้องทำไงอะครับเขาก็ต้องไปหาพระไปหาวัดไปทำบุญไปหาที่พึ่งเช่าวัตถุมงคลบูชาวัตถุมงคล เพราะครูพอออกไปอย่างนี้คุณบอกว่าสังคมสังคมไทยงมงายกันเยอะแยะแล้ว โอ้ย คุณเอาอะไรมาพูดนะครับ เอาอะไรมาพูดว่าสังคมไทยงมงาย นะความงมงายในสังคมเนี่ยนะครับผมบอกนะ ถ้าไม่มีพระเนี่ย ไม่มีพระนะผมว่าหนักกว่านี้ ท่านเชื่อผมไหมล่ะไม่มีวัดไม่มีพระเนี่ยงมงายหนักกว่านี้อีก แล้วเละด้วยผมจะบอกให้